อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้จะมา test กล้อง Ricoh นะคะ เอฟ เอฟ เก้า ดี นะคะ เป็นกล้อง Compact Auto Focus นะคะ ตัวนี้เป็นกล้องขนาดเล็กเนาะใช้งานง่ายๆนะคะ ถ่ายสนุกด้วยนะคะ รูปภาพค่อนข้างคมนะคะ ตัวนี้มีเคสให้ด้วยนะคะ อ่ากล้องใช้ถ่านชนิดนี้นะคะ ซี อาร์ พี ทู นะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายฟิล์ม แล้วก็พวก Shopee Lazada มีขายนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ โอเค ใช้ฟิล์มหนึ่งสามห้าทั่วไปเลยนะคะ เปิดถ่านใส่ตรงนี้นะ ต้องหาอะไรจิ้มนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีเล็บก็เอาเล็บจิ้มได้นะคะ ใส่ถ่านให้เอาขั้วถ่านลงข้างล่างนะคะ นะคะ นี่นะคะ มันจะขึ้นตรงนี้นะคะ อันนี้ไว้ใส่วันที่เนาะ เปิดกล้องตรงนี้นะคะ นี่หน้าเลนส์ก็จะเปิดนะคะ กล้องตัวนี้ระยะ เลนส์ที่ สามสิบห้ามิลลิเมตร แล้วก็ค่า F อยู่ที่ สามจุดห้า นะคะ เรามาใส่ฟิล์มดีกว่าเนาะ มีรอยนิดนึงนะคะ เวลาเปิดก็อย่าเปิดจนสุดนะคะ ค่อยๆเปิดนะคะ ฝาหลังมันจะมีสายแพรอยู่ตรงนี้นะ ให้เอาจุก เวลาใส่ฟิล์มก็ให้เอาจุกขึ้นด้านบนนะคะ ต้องยัดตรงนี้ลงล็อกดีๆนะคะ เวลาใส่ฟิล์ม นี่นะคะ ให้พาดฟิล์มมาตรงแกนแกนสีดำนี้เนาะ แล้วก็มันจะมีร่องน้ำเตยตรงข้างล่างนะคะ ให้ตรงร่องนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ปิดฝา โอเค ถ้าเราใส่ฟิล์มถูกจะขึ้นเลขหนึ่งเลยนะคะ กล้องตัวนี้ อ่า ต้องบอกก่อนว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้องเป็นแฟลชแบบออโต้นะคะ ถ้าถ้าเราอยู่ในที่แสงมืดหรือแสงไม่เพียงพอหรือกล้องมันวัดแสงให้อ่ะ มันต้องใช้แฟลช แฟลชมันจะเด้งขึ้นมานะคะ สมมติ เราหันไปตรงนี้ เราหันไปหาไฟนะคะ มันจะเป็นเลขสอง แฟลชมันจะไม่เด้งนะคะ แต่ว่าถ้าเราปิดไฟ อ่ะ หันไปแสงไม่พอแฟลชมันจะเด้งขึ้นมานะคะ อ่า เห็นไหม แฟลชมันจะเด้งขึ้นมาตรงนี้นะคะ อืม ตรงเนี้ย เนี่ยแฟลช แล้วถ่ายก็แฟลชมันจะติดนะคะ คนที่ชอบใช้งานแฟลชกล้องตัวนี้ดีเลยนะคะ เดี๋ยวปิดเปิดไฟนะคะ เป็นเลขสามเนาะ สามารถตั้งเวลาถ่ายได้นะคะ แฟลชถ้าไม่ใช้งานก็กดปิดนะคะ ถ้าเราอยู่ในที่กลางแจ้งแฟลชมันจะไม่เด้งขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเราถ่ายย้อนแสงแฟลชมันจะเด้งขึ้นมานะคะ ตั้งเวลาถ่าย พอเรากดปุ๊บ ไฟสีแดงจะขึ้นตรงนี้นะคะ มันว่าแสงไม่พอเนี่ย แฟลชมันจะเด้งขึ้นมา ตรงนี้นะ เนี่ย มันจะกระพริบนะคะ ไฟตรงนี้นะคะ โอเค อ่า ตั้งเวลาถ่ายแล้วเนาะ ข้างหลังสามารถพิมพ์วันที่ลงบนแผ่นฟิล์มได้นะคะ ที่มันจะมีตัวเลขลงในฟิล์มของเราเนาะในรูป เราสามารถเซตค่าตรงนี้ได้นะคะ เนี่ยมันจะเป็นปีเดือนวันนะคะ แต่ว่าส่วนมากกล้องฟิล์มมันจะไม่ถึงปี สองพัน ไม่ถึงปีปัจจุบันนะคะ ถ้าเราไม่อยากใส่ไม่อยากให้มีตัวเลข อยากให้เป็นรูปเฉยๆ ก็ทำให้เป็นเส้นประแบบนี้ไว้นะคะ สามารถเลือกปรับโหมดได้จากตรงนี้นะคะ ตรงด้านข้างนะ ที่มันเป็นคำว่าโหมดนะคะ เนี่ย กดหนึ่งทีจะเป็นภูเขานะคะ ก็คือถ่ายวิวถ่ายปกติเลยนะคะ โหมดถ่ายกลางคืนนะคะ เป็นรูปภูเขากลางคืนเนาะ โหมดทีวีนะคะ เอาไว้เวลาที่เราถ่ายโฟกัสไปที่ข้างหลังมันเป็นทีวีเนาะ มันก็สามารถแบบปกติมันจะเป็นเส้นๆใช่ไหมคะ ถ้าเราถ่ายพวกทีวี ตัวนี้มันจะทำให้เป็นรูป อ่า เหมือนจอทีวีปกติเลยนะคะ ตัว C นะคะ ก็คือเป็นการถ่ายภาพต่อเนื่อง เหมือนถ้าเรากดโหมดนี้แล้วเรากดชัตเตอร์ค้างไว้ กล้องมันจะถ่ายไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเลขหกศูนย์นะคะ ก็คือเป็นการถ่ายภาพทุก หกสิบ วินาทีนะคะ ก็คือครบ หกสิบ วินาทีมันจะถ่ายให้ใหม่ ถ่ายให้ใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ อ่า ตัวนี้โหมดสำคัญนะคะ เอ็ม อี ก็เป็นการถ่ายภาพซ้อนนะคะ ถ่ายภาพซ้อนก็คือตัวเนี้ย กล้องตัวนี้มันสามารถถ่ายภาพซ้อนได้ไม่จำกัดนะคะ ก็คือเราอยากให้รูปที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซ้อนทับกันก็ได้นะคะ ใครอยากออกแบบไอเดียต้องถ่ายรูปมืดรูปสว่างอะไรก็ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองกดนะ นี่แสงไม่พอนะคะ แฟลชมันจะเด้งขึ้นมา เนี่ย มันจะค้างอยู่ที่รูปที่สี่นะคะ เราจะกดไปแค่ไหนมันก็จะค้างอยู่รูปที่สี่ ถ้ามันยังอยู่ในโหมด เอ็ม อี นะคะ เห็นไหมคะ เป็นรูปที่สี่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า เอ่อ อ่า เดี๋ยวเราจูนมา <laughs> ก็คือถ้า ถ้าเราไม่อยากใช้โหมดภาพซ้อนแล้วก็กดที่เดิมนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นรูปที่ห้านะคะ ก็คือกดถ่ายอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เล็งแล้วก็คือกดถ่าย กดเปิดปิดกล้องตรงนี้นะคะ ก็คือถ้ากล้องตัวนี้ถ้าเราถ่ายจบม้วนกล้องมันจะกรอฟิล์มให้เรา auto เลยนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรมันเนาะ กล้องฟิล์มถ้าเรายังถ่ายไม่จบม้วนห้ามเปิดฝาหลังนะคะ ถ้าเปิดฝาหลัง ถ้ามันเป็นกล้อง auto เนี่ย กล้องมันจะ reset ค่าทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าฟิล์มโดนแสงฟิล์มก็จะเสียด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นฟิล์มตัดเนาะ ถ้าเราถ่ายจบม้วนก็มันจะกรอฟิล์มอัตโนมัตินะคะ แต่ว่าถ้าสมมติคนที่ เล่นกล้องฟิล์มมานานแล้วอยากเอาฟิล์มออกไปถ่ายม้วนต่อไปก็สามารถกดปุ่มนี้ได้นะคะ ข้างล่างนะคะ แต่ว่าเราจะถ่ายให้มันหมดม้วนเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมันก็จะกรอนะ เพราะว่าเป็นฟิล์มตัดนะคะ ที่เราใส่ นี่นะ <coughs> มันก็จะถอยหลังนะคะ กรอฟิล์มกลับให้เรา นี่ขึ้นตัว E นะคะ ปิดกล้องไว้ เอาฟิล์มออกไปล้างได้นะคะ กล้องตัวนี้มันจะเหลือหางให้นิดนึงนะคะ ปิดไว้นะคะ กล้องถ้าไม่ได้ใช้นานๆควรถอดฐานออกนะคะ แต่ว่าถ้ายังมีฟิล์มค้างอยู่ในกล้องอ่ะ แนะนำว่าต้องใส่ฐานค้างไว้นะคะ เพราะว่ากล้องออโต้เนาะ ตัวเลขอะไรมันก็จะต้องใช้ฐานในการทำงานนะคะ โอเคค่ะ